สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาแล้วนะคะทิ้งคิดคลับฝากคำถามไว้ได้เช่นเคยหมายเลขหนึ่งหกสี่สี่หรือจะ Facebook ไจตนย์สระไอไม่มาลายจอจานต่อเต่านอนหนูยอยักษ์กรันนะคะหรือจะเป็นทิ้งทอทหารสระอิงองูไม่โทนะคะหรือว่าทอทหารสระอิไม่โทงองูนะคะทิ้งหรือว่าไจตนย์ฝากได้ในกล่องข้อความหรือจะหลังไมค์ก็ได้ค่ะหมายเลขหนึ่งหกสี่สี่นะคะแบ่งปันกันในช่วงเวลาสั้นๆของเราพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้คุณอาริยาฝากไว้ในกล่องข้อความบอกว่าเคยได้ยินคำพูดที่ว่าทุกข์เพราะคิดผิดจริงหรือไม่อย่างไรแล้วต่างกันยังไงกับทิ้งคิดใจเป็นอิสระอืมแหมขอบคุณสำหรับคำถามนะคะคุณอาริยาคุณอาจาริยาค่ะถามว่าเคยได้ยินคำพูดที่ว่าทุกข์เพราะคิดผิดจริงหรือไม่อย่างไรแล้วต่างกันยังไงกับทิ้งคิดใจเป็นอิสระนะคะอืมถ้าจะให้ตอบว่าต่างกันยังไงเนี่ยคือต่างกันก็ตรงที่อันหนึ่งคิดอันหนึ่งไม่คิดเห็นชัดใช่ไหมคะคิดผิดเนี่ยคือคือการคิดผิดเนี่ยมันมันมันแปลได้ลักษณะนี้ด้วยนะคะก็คือว่าไปเข้าใจเขาผิดอะไปไปแปลสัญญาณไปคิดเอาเองไปคาดเดาอ่านี่มันเป็นความคาดหวังมันเป็นความคาดหวังถ้าลงลึกเอาดีๆเนี่ยนะคะคิดผิดเนี่ยมันคาดหวังคือมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราไปคิดอีกอย่างหนึ่งมันมันเรื่องจริงมันอย่างเงี้ยแต่เราไปคิดอีกอย่างหนึ่งคิดตามที่เราเคยมีประสบการณ์หรือมีความจำได้หมายรู้กับเรื่องนั้นๆกับท่าทีแบบนี้กับคำพูดอย่างนี้อันนี้แหละค่ะขออนุญาตว่าถ้าจะให้ให้ให้ความเห็นก็จะเห็นว่าอย่างนี้ก็คือคิดผิดไปจากความจริงอะค่ะก็คือเราปรุงแต่งไปนั่นเองอันนี้เรียกว่าคิดผิดนะคะเนาะต่างกันกับทิ้งคิดใจเป็นอิสระยังไงทิ้งคิดก็คือไม่คิดรู้ว่าคิดก่อนมันต้องรู้ก่อนว่าคิดคือเราต้องมีความคิดก่อนแล้วเรารู้ว่าคิดแล้วเราทิ้งอันเนี้ยใจมันจึงจะอิสระนะคะคือมันต้องมีตัวก่อนมันต้องมีตัวก่อนแล้วเรารู้ว่ามันมีตัวอยู่นะแล้วเราทิ้งตัวนั้นไปมันถึงจะว่างอันเนี้ยค่ะลักษณะเดียวกันคนเราเนี่ยมันคิดเพราะใจมันมีที่อยู่คือความคิดความรู้สึกการจำได้การปรุงแต่งไปในอนาคตการรับรู้เนี่ยแหละเนี่ยใจมันไปอยู่ตรงนี้มันมีที่อยู่ตามนี้นะคะเพราะฉะนั้น อีกที่อยู่หนึ่งของมันก็คือ กายของเราเนี่ยคือลมหายใจลมหายใจก็คือกายหนึ่ง ถ้าเอาใจมาอยู่กับลมหายใจ มันก็ไม่ทำให้ กระเพื่อมไม่หวั่นไหว เพราะเราตั้งมั่นได้ อยู่กับลมหายใจ มันก็อิสระอิสระจากอะไรอิสระจากอารมณ์ต่างๆที่ จะมาทำให้ใจเราดันออกไป ดิ้นไปแล้วก็ดันออกนะคะโดนดิ้นดันออก เนี่ย มันก็จะจบลงตรงนี้โดนดิ้นดันแล้วก็ดับลง นะคะอันเนี้ยคือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเรามักจะคิด คิด ว่า เราจำได้เรื่องนี้ คิดว่ามันเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนมันเกิดขึ้นอย่างนี้มาก่อน หรือมันอาจจะเป็นอย่างนั้น มันน่าจะเป็นอย่างนี้นี่คือความคาดหวัง แล้วพอรับรู้ก็ปรุงต่อ รู้สึกก็ปรุงต่อคิดต่อมันก็เลยเตลิดเปิดเปิงไปกันใหญ่เลยมันก็เลยทำให้ทุกข์ใจมันก็ไม่อิสระ มันก็นั่นแหละระทมกันไปอารมณ์ต่างๆก็ถาโถมกันเข้ามาไม่หยุดยั้งมันก็ฟุ้งซ่านมันก็กระเจิดกระเจิงกระจัดกระจาย ใจมันก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจมันควรจะอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับกายอย่างที่เราได้ยินบ่อยๆว่า ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะเนี่ยมันก็ล่องลอยออกไปที่อื่นอันนี้คือวิญญาณล่องลอย เพราะใจกับวิญญาณมันคือตัวเดียวกันในทางพระพุทธศาสนาจิตมโนวิญญาณตัวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันมาอยู่กับกายบ่อยๆ คิดขึ้นมาเมื่อไหร่ให้กลับมาอยู่กับกายก็คือลมหายใจนั่นเองแล้ว มันก็จะเป็นสติของเราทำให้เราเห็นสิ่งนั้นตามความเป็นจริงนั่นเองนะคะ ก็ขออนุญาตแบ่งปันจากคำถามของคุณอาจาริยาวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ค่ะที่นี่ที่เดิมสวพเก้าหนึ่งเราพึ่งได้ทิ้งคิดคลับกับไจตนย์สวัสดีค่ะ